สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Evade ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะพาทุกคนมาวิ่งหนีมีมกันนะผมไม่มีอะไรครับวันนี้วิ่งหนีมีมเฉยๆครับผมเดี๋ยวเข้าเกมเลยโอเคนะครับผมหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมเออน้องๆบางคนคงจะสงสัยว่าวิธีการที่วิ่งให้เห็นตัวอย่างนี้ทำยังไงนะผมถ้าในคอมกดไปที่ตัว O ครับแต่ในมือถือนี่มันน่าจะมีปุ่มอยู่นะลองไปหากันดูครับเทคนิคเล็กๆนะครับผมที่มีที่พี่จะมีให้นะผมน้องอย่า panic ครับผมเล่นเกมนี้อย่า panic นะผมถ้าเรา panic ถือว่าเราแพ้นะครับผมรอบนี้เป็น special round นะครับผม nextbot จะเพิ่มเป็นสองเท่านะครับผมเปิดเขียนว่าเพิ่มความสนุกเป็นสองเท่าไม่ได้ถามคนเล่นเลยว่าสนุกหรือเปล่าตอนนี้นะครับผม objective เรานะครับผมให้ตามหา generator นะครับผมทำได้ก็ทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเสร็จ quest ไกลๆนะผมไม่รู้ว่าคนดูได้ยินเหมือนผมหรือเปล่านะผมตอนนี้มีเพื่อนเราล้มแล้วครับตอนนี้เจ้าจุดหัวกะโหลกนี้นะผมจะโอ๊ยจะบอกทางเราอย่า panic ครับผมใจเย็นๆนะผมถ้าเราใจเย็นเราจะเราจะรอดได้แต่ว่ามันเยอะเกินไปพี่อาจจะไม่รอดก็ได้ครับผมต้องใจเย็นๆนะผมอย่า pan เอื้อนะผมคือมันเยอะเกินนะผมเราก็เลยไม่รอดนะผมเดี๋ยวเรากดผิวปากก่อนนะผม การผิวปากนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับแนะนำน้องๆนะผมที่เจอพี่ใน map นะครับผมได้โปรดนะผมผิวปากให้พี่ด้วยจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วผมพี่จะสามารถมาช่วยได้อย่างท่วงทีนะครับผมเนี่ยผมเห็นปะ นะครับผมเขามาช่วยพี่แล้วนะครับผมเรียบร้อยครับ อาถรรพ์นะครับใครเล่นกับพี่นี่อุ้มพี่ก็ล้มนะครับอันนี้เรื่องจริงเรียบร้อยครับอยู่ได้ครับผมไม่ต้องมาตอกย้ำเลยเนี่ยนะครับผมตอนนี้พี่ก็ตุยๆไปแล้วนะครับผมมาดูว่ารอบหน้าพี่จะช่วยคนได้เยอะแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูแบบนี้นะแนะนำให้ทุกคนไปอยู่บนเครื่องบินก่อนนะอย่างแรกนะครับผมอยู่บนเครื่องบินรอนะครับผมมันจะมีคนที่ลงไปวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างนะผมและล้มอย่างแน่นอนแล้วเราค่อยไปชุบนะครับผมคนที่อยู่ข้างล่างเขาก็จะค่อนข้างจะดื้อนิดนึงนะครับผมจะมีจริงๆนะครับคนอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นมานะครับมีไหม อ่าไม่มีด้วยรอบนี้นะผมเหมือนหักหน้ากันพอมันขึ้นมาได้แล้วเราค่อยลงไปข้างล่างเอานะครับ อุ้ยส่วนพี่โดนครับทำไมพี่ไม่ได้ทำได้เหมือนที่อย่างที่พูดเลยครับตอนนี้เดี๋ยวก็มีคนลงมาช่วยเราไม่มีประโยชน์มากครับตานี้ตาที่แล้วก็เหมือนกันนะผมขอบคุณมากครับเราต้องขอบคุณเขาด้วยการพิมพ์ ที วาย หรือย่อให้เขานะผมส่วนพี่จะย่อให้เขานะผมโอเคไปเดี๋ยวเราจะทำหน้าที่พี่ที่ดีนะครับผมเพื่อนที่ดีพี่ที่ดีโอ้โหตอนนี้นะผมเกิดการวิ่งกันอย่างนัวเนือนะผมนี่มีคนล้มครับผมเราต้องทำหน้าที่คนดีไปเร็วตอนนี้นะครับผมตอนนี้เราเป็นคนดีอยู่อ่า โอเคไม่มีใครตามมาชุบครับมันจะมีเทคนิคการชุบที่ชุบไวอยู่นะแต่พี่กดไม่เป็นอันนี้พูดตรงๆนะผมเรารอเครื่องหลอดแล้วเราเดินออกเอาก็ได้ครับ คำแนะนำของพี่นะครับอย่าลืมอย่า panic ครับผมใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆเข้าไว้นะผมโอเคสวยครับถ้า panic เราจะอุ้ยไปเลยไปกันหมดเลยเหรออุ้ย อุ้ยเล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 ยโอ้ my god my god ตอนนี้พี่โดนไล่อยู่นะครับผมเทคนิคนะครับผมตีวงเข้าไว้ครับผมตีวงเข้าไว้วิ่งฉีกครับผมวิ่งฉีกครับเทคนิคพี่โอ้โหโดนสองครับตอนนี้เหลือพี่คนเดียวใน map ครับตอนนี้โอ้โห จูก่อน คนเดียวต้นโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับแป้นกดไม่ติดครับโอ้โหไม่ได้โทษนะครับอันนี้เรื่องจริงน่าเศร้ายิ่งนะครับผมสาวถึงก็ขำให้พี่ <laughs> อุ้ย มาครับตอนนี้พี่จะบอกก่อนว่า รอบนี้มีมน่ากลัวมากนะผม The Rock นะครับผม The Rock โอเคครับผมเราต้องออกไปล่อให้มันออกมานะผมเพื่อเปิดทางให้เพื่อนได้ช่วยนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าหลักการเล่นของพี่คือการช่วยเหลือคนอื่นนะผมจนตัวตาย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะไม่งั้นนี่จะว้าวุ่นใจยกเว้นแต่ว่าจะเจออันยากๆนะผมอย่างนี้นะผมพี่ก็จะช่วยเขานะผมเราต้องพานายไป นะครับผม เราต้องพานายหนีมาเพื่อนมันจะหลุดอยู่แล้วอุ้ยนายเดี๋ยวล็อกไล่เรานายรอแป๊บนึงนะโอเคนะผมเราก็แอบซุ่มครับผมว่าเราชุบเขาครึ่งหลอดเราก็วิ่งได้เลยนะครึ่งหลอดก่อนแล้วค่อยวิ่งนะครับผมถ้าไม่ครึ่งหลอดอย่าหาวิ่งนะ ไปแล้วครับตอนนี้ โดนไล่ไหมโอเคไม่ได้ไล่มานะผม โอ้ทำไมต้องกระเด็นไปขนาดนั้นพี่ไม่เคยเข้าใจว่าตัวละครพี่มัน โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ข้างหน้าก็เดอะล็อกข้างหลังก็ตัวอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ตอนนี้มีคนมาซ้อนนะผม เออพยายามซ้อนคนที่เขาชุบคนอื่นอยู่นะครับเขาจะได้มีเวลาไปชุบไม่งั้นเขาจะโดนล่าตลอดกาลนะฮะให้เราวิ่งตีวงนะผม Nextbot จะเข้าใกล้เราไม่ได้นะผมจริงๆอ่ะถ้าเราไม่เมื่อยก่อนเราสามารถวิ่งตีวงนี้ได้ตลอดเลยนะผม Nextbot จะเข้าใกล้เราไม่ได้นะผมแล้วพยายามวิ่งไปที่มีสิ่งกีดขวางเยอะ Nextbot จะตัดใจจากเราไปเองไปต่อนะผมตอนนี้มีคนมากมายต้องการความช่วยเหลือจากเรานะผมเราต้องเป็นคนที่ดีหรือเปล่า ตอนนี้เดอะล็อกกระโดดจ้ำมาหาพี่ด้วยความเกเรนะฮะพี่ต้องหนีก่อนนะผมโอ้ยไม่นะพี่จะโดนไล่ว้ายว้ายนะผมตีวงเข้าไว้นะผมอย่า panic นะผมเสียงกรี๊ดนั่นเป็นแค่การแสดงนะผมทุกอย่างคือเรื่องแสดงนะผม โอเคครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมเมื่อกี้เกือบกรี๊ดเหมือนกันนะผมแต่ก็อย่างที่บอกนะผมว่าเราอย่า panic นะผมโอ้ยไม่นะพี่จะโดนไล่ว้ายว้าย หลักการอย่างหนึ่งง่ายๆนะผมที่ทำให้ Nextbot เก่งขึ้นนะครับผมคือการยั่ว Nextbot ครับจริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าพี่ชอบทำและคิดว่ามันเก่งขึ้นอย่าอย่าลืมดูเวลานะครับ Nextbot จางลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันมาแล้วนะครับผมมันมาแล้วเอาครับตอนนี้มีคนเจ็บแล้วผมพี่ก็ต้องพี่ก็ต้องแบบใจว้าวุ่นนะผมเพราะว่าพี่โดนแตงกวาไล่ตอนนี้เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพี่ต้องช่วยเหลือคนนะครับผมมันมีใครไล่พี่วะทำไมจอสั่นๆโอเคไม่มีครับผมไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ตอนนี้ครับผมพี่โดนตามอยู่มันจางมากตอนนี้มันจางสุดๆตอนนี้คนเยอะแยะอ่าโอเคครับผมรอดขอบคุณครับเขาขอบคุณขาด้วยเห็นไหมไปลุยต่อไปลุยต่อ <laughs> ครับผมเราก็ไปช่วยคนอื่นต่อนะผมอุ้ยมีคนนอนอยู่ข้างรถนะเราต้องรีบช่วยนะผม แล้วทำไมมันต้องกระโดดด้วยไม่เข้าใจ ไปครับคนนี้เป็นนางฟ้านะผมคนนี้ นางฟ้าก็ช่วยไปนะผมมีคนล้มครับมีคนล้ม เราอย่าเราอย่าเราอย่ารีบนะผมเอ้ยทำไมเขาไม่เปิดลากอ่ะตอนนี้เปิดแล้วใช่ไหมโอเคตอนนี้พี่โดนแตงกวาไล่อยู่นะครับตอนนี้ตีวงนะผมย้ำอย่า panic นะผมถ้าเรายิ่ง panic เราจะยิ่งโดนไล่แต่ว่าพี่ตอนนี้พี่เริ่ม panic แล้วล่ะ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เราหนีหลุดออกมาจากวงล้อมไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะครับผมเขาขอบคุณเรานะฮะ ของแท้ครับตอนนี้เราจะชุบยังไงครับตอนนี้ cover หน่อย cover หน่อยเอ้ย cover หน่อย cover หน่อยเอ้ย โอเคครับผมนี่นะผมถ้าไม่มีคนมา cover ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากน้องๆทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแบบของพี่และจะเป็นแบบคอมเมนต์แรกกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ